ต่อมาครับถามอาจารย์มารยาทครับว่า นักวิจัยที่ได้รับทุน KM แล้วควรต้องมีเครื่องมือวัด หรือวิธีการติดตามประเมินผลอย่างไร อยากให้อาจารย์แนะนำน่าจะแบบเตรียมตัวไว้ก่อน <laughs> เผื่ออาจารย์ไปตรวจครับเรียนเชิญครับ
เอาอย่างนี้ค่ะที่พี่ประเมินนะเวลาเนี้ยคือประเมินภาพรวมเนาะมันก็จะมีทั้งดีและไม่ดีใช่ไหมคะแต่ว่าในขณะเดียวกันในอนาคตก็อาจจะเลือก แต่คราวนี้คำถามอันเนี้ยก็คือว่าสิ่งหนึ่งไม่ยากหรอกค่ะ เวลาอาจารย์ กำหนดเห็น pain point ส่วนใหญ่ pain point มันจะเป็นผลกระทบ อย่างเช่นรายได้ฉันลดลงมีปัญหาเรื่องนั้นเรื่องนี้ อาจารย์เก็บค่า baseline ของอาจารย์ไว้เลยนะคะว่าในณเวลานั้นที่อาจารย์เจอนะ as is มันเป็นยังไง ตัวอย่างเช่นอย่างต้นทุนการผลิต ถ้าต้นทุนการผลิตตอนเนี้ยมันสูงมากจนทำให้กำไรเนี่ยมันไม่ได้ตามควรนะคะ อาจารย์ต้องการ การแก้ปัญหาของอาจารย์อาจารย์จะเข้าไปแก้ปัญหาโดย product innovation เข้าไป replace เลยสร้าง value หรือจะเป็น process innovation ถูกไหมคะพอเข้าไปแล้วเนี่ยอาจารย์ก็ต้องเขาเรียกว่าอะไรเขาทำ ex ante คาดหวัง จะทำให้ต้นทุนการผลิตเนี่ยมันได้อยู่แล้วค่ะในประสบการณ์ต้นทุนการผลิตของอาจารย์เนี่ยลดลงกี่บาทกี่สตางค์อย่างเช่น สมมติว่าต้นทุน 15 บาทเนี่ยอาจารย์สามารถทำให้ลดได้ครึ่งหนึ่งเลย อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าสมมติรายได้ที่เคยได้ประมาณ 10 บาท อาจารย์สามารถสร้าง value แล้วเกิดขึ้นมาอีก 20 บาท มันก็จะเป็นเหมือนกับค่า baseline นะคะแล้วก็ ex ante พอถึงเวลาปั๊บเนี่ยเวลาเราในขณะที่เราเขาเรียก ongoing ในขณะที่อาจารย์ทำเนี่ยอาจารย์อย่าลืมว่าอาจารย์ต้องมาวางเป้าหมายแล้วเนี่ย action ผลผลิตมันถึงมีคำว่าหนึ่งที่เรียกว่า risk management เนี่ยค่ะมันจะต้องเกิดปัญหาอะไรที่เกิดข้างหน้าไม่ทำให้โครงการเราไม่เป็นไปตามนั้นไหม อาจารย์ก็จะต้องมีการวางเอาไว้แล้วก็แก้ปัญหาตรงนั้นให้ได้ ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยมันไม่ meet requirement นะคะที่อาจารย์ตั้งเอาไว้นะคะ อันนี้ก็คือข้อแนะนำอันหนึ่งแต่อีกอันหนึ่งที่สำคัญอาจารย์จำไว้เลยนะคะ Impact Pathway เนี่ยเป็นเครื่องมือที่ดีมาก แต่สิ่งหนึ่งที่ดิฉันชอบเห็น แล้วก็นักวิจัยคิดว่าไม่ใช่ชอบเห็นเห็น แล้วนักวิจัยคิดว่าถ้ากรรมการเห็นแล้วได้ คือการสร้างตัวคือการ imagination ที่ exaggerate นะคะเกินความจริง มันก็ดูดีนะอาจารย์ แต่ตอนเวลาวัดประเมินนะทั้งที่โครงการอาจารย์สำเร็จแท้ๆเลย แต่มันไม่ได้ตามตัวชี้วัดอาจารย์สอบตกทันทีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณครับ